คือทุกวันนี้คนอ่านหนังสือกันน้อยไง
ค่ะ
การมีหนังสือเนี่ยบางครั้งเนี่ยหลายๆหนเนี่ยเราก็เห็นว่า หนังสือกลายเป็นเครื่องประดับทั้งที่ความจริงหนังสือควรจะถูกอ่านมากกว่าเอาไว้ตั้งโชว์
ค่ะ
หรือว่า เป็นเครื่องประดับซึ่งแสดงถึง ตัวตนของคน เจ้าของหนังสือนั้น
อืม
บางคนซื้อ Encyclopedia แล้วไม่เคยอ่านเลย ก็อยู่อย่างนั้นอะไรเงี้ยมัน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  คืออะไรก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นมีดต้องต้องใช้หั่นใช่ไหมฮะ ถ้วยก็ต้องใส่น้ำแปรงสีฟันก็เอาไว้แปรงฟันไม่ใช่แบบมีเยอะไปหมดเลยแต่ว่าไม่ได้ใช้เลยอ่ะผมว่าบางครั้งมันก็เอามาตั้งโชว์บางครั้งมันก็มันก็ ใช้ประโยชน์อะไรนะมันก็ให้คนอื่นเราไปให้คนอื่นบ้างก็ได้
อืมค่ะ
ไปใช้ประโยชน์นะฮะ
ค่ะ
ทำเพราะว่าอยากเอาของที่มีอยู่เนี่ย ซึ่ง มีจำนวน จะว่ามากก็มากจะว่าน้อยก็น้อยอะนะ เอามาดูแล้วรู้สึกเออมัน คงมีคนที่เขาอยากได้ ของพวกนี้บ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเอามาขายจะมีคนหรือไม่มีคนเนี่ยไม่เคยคิด แต่มันก็เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นไงเมื่อเราเปิดบ้านเป็นที่สาธารณะเนี่ยมันก็มีคนเข้ามาอยู่ดีแต่ว่าคนก็ไม่ได้มากมายอะไรซึ่ง ไม่ได้ไม่ได้เน้นไงว่าจะต้องมีคน วันหนึ่งเท่านู้นเท่านี้โอ้ยบางเดือนไม่มีคนเลยร้านเนี้ย คอนเซ็ปต์ของร้านจริงๆคือมันไม่ได้ต้องการเอา ตัวเงินว่าขายเดือนนี้จะต้องเท่านู้นเท่านี้เอาพอเป็นค่าข้าววันต่อวัน
ค่ะ
มันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่าเป็นเรื่องของการทำธุรกิจ
ค่ะ
คือถ้าทำธุรกิจแบบนี้เนี่ยอยู่ไม่ได้ยืนยันว่าอยู่ไม่ได้ นะมันเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่า เราเลือกที่จะใช้ชีวิตแบบนี้แล้วมันจะมีความสุขอยู่กับ สิ่งที่เราเลือกเนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง เรื่องยากแต่ก็ไม่ง่ายเพราะว่า
ค่ะ
เรารู้เองว่า มันมีทั้งที่ได้และที่เสียใช่ไหมฮะไม่มีอะไรที่ที่ได้หรือเสียอะไร แม้กระทั่งคนที่ไม่หวังอะไรหรือคนที่ปล่อยวางแล้วเนี่ยก็คือได้เสียเหมือนกันแหละ
อืม
แต่ว่าปัญหาคือคุณจะพูดไหมอะใช่ไหมมันไม่มีใครได้อะไรทั้งหมดหรือไม่มีใครเสียอะไรทั้งหมด
ค่ะ
ลูกค้าบางคนก็ มาแบบแปลกๆแปลกแล้วแบบไม่รู้แต่ว่ามีฝรั่งคนหนึ่งเนี่ย ถีบจักรยานมา ผ่านไปแวบ แล้วก็กลับมาอีกทีจอดจักรยานเดินเข้ามา เหงื่อโซกเลย แล้วก็ จับมือผม บอกว่าขอแสดงความยินดีด้วย เข้ามาโผล่หน้าเข้ามาดู ผมถามว่าครับผม ขอบขอบคุณมากครับแต่ว่าเรื่องอะไรอ่ะเขาก็บอกว่าคุณรู้เปล่าว่าคุณได้ทำในสิ่งที่ผมอยากทำมากเลย
อืม
ผมบอกขอบคุณมากครับ แล้วเขาก็มองหน้าผมเขาบอกแต่มันก็ไม่ง่ายใช่ไหม ผมบอก ไม่ง่ายแต่ต้องแต่แต่ก็ได้ทำสนุกตรงนี้ได้ทำเพราะว่าเราไม่ได้ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องขายอะไรยังไง เขาเข้ามาเขาก็เดินดูอะไรเงี้ย แล้วผมก็บอกว่าเอาน้ำสักแก้วไหมเขาบอกว่าดีผมก็ไปหยิบน้ำมาให้เขาแก้วนึงเขาดื่มน้ำเสร็จ เขาบอกอืม ทำต่อไปนะ ผมว่างเมื่อไหร่ผมจะแวะมาเขาก็ไปเพราะว่าผมว่าความสุขหรือว่าความประทับใจมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องที่ ใหญ่โตมันเป็นเรื่องที่กระทบใจความประทับใจเล็กๆน้อยๆเนี่ยบางทีมันก็ เป็นความสุขที่คุณได้ทุกวันนะ ถ้าคุณรู้จักที่จะมองแล้วผมเป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้ไง ผมไม่มองอะไรใหญ่โตผมไม่ได้คิดอะไรใหญ่โตไม่ได้อยากจะทำอะไรใหญ่โตผมว่า นี่คือกุญแจสำคัญ สำหรับผมในเรื่องของการแสวงหาความสุข ง่ายๆเลยผมไม่เคยตั้งความ ความสุขว่าจะต้องเท่านู้นเท่านี้จะต้องมีชื่อเสียงจะต้องอะไรความสุขของผมคือวันนี้ผมอยากกินแกงร้านเนี้ย แล้วผมอยากกินอะไรแล้วผมได้กินแบบที่ผมได้กิน ผมอยากจะฟังเพลงแล้วผมก็ได้ฟังเพลงที่ผม ผมตื่นขึ้นมาได้หายใจแรงๆมองว่าโอ้พระอาทิตย์สาดนั่นคือความสุขของผมละ ผมได้ช่วยเหลือคนบ้าง ตามกำลังและสติปัญญาของผมเนี่ยในทุกๆวันเนี่ย ผมว่านั่นก็โอเคแล้ว อืม ได้หัวเราะ โอเคแล้ว เพราะ ชีวิตมันมันง่ายนิดเดียว ความซับซ้อนของมันมีอยู่ แต่เราไม่ต้องไปทำให้มันซับซ้อนมากไปกว่านั้นละ มันน่าปวดหัวคือ ความสุข มันอยู่รอบๆตัวเรานะความสุขความสวยงาม ไม่มีเพื่อนเราก็สามารถมีความสุขได้ มันอยู่ที่เราจัด ความคิดยังไงหรือเปล่า ผมอ่านหนังสือเล่มหนึ่งจบผมมีความสุขมากเลยแล้วผมไม่อยากเจอใครบางที
อืมอืมอืม
ความสุขบางทีไม่อยากเจอใคร หรือความสุขบางทีก็อยากจะเจอเพื่อนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแต่
ฮะแล้วความทุกข์คือ อืม ไปสายแล้วไว้ข้าวแกงร้านนี้หมด หรือวันนี้อยากลงทะเล แต่แมงกะพรุนเยอะ อะไรเงี้ย ถึงบอกว่าชีวิตมันซับซ้อนอยู่แล้ว คุณอย่าไปทำให้มันซับซ้อน คือคนเราไปแสวงหาความสุขซึ่งใหญ่ไง แล้วก็กว่าจะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยบางทีพอไปถึงยอดแล้วก็ จบ มันมันไม่สนุกไง ของผมนี่
อืม
ถึงยอดแล้วเปล่าผมไม่ค่อยสนใจหรอก แต่ผมก็เก็บไปเรื่อย ลายทางดอกไม้ข้างทางอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้ว มัน enjoy life อะ ชีวิตมันสั้นไง คุณอย่าไปตั้งว่าความสุขของคุณคือตรงนั้น อะไรที่มันผลักดันให้คนต้องทำในสิ่งที่ ตัวเองเชื่อว่า ทำแล้วจะมีความสุข โหมันมหัศจรรย์มากเลยเรื่องนี้ แม้กระทั่งผมเองอะ อะไรผลักดันให้ผม ทำในสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้ แล้วมีความสุขตรงนี้ ผมว่าตัวเนี้ย คือคำถามที่น่าสนใจ แต่ สำหรับผมในอายุขนาดนี้แล้วเนี่ยไม่ต้องถามแล้ว ทำไปเถอะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม บางทีคำตอบมันไม่มี หรือบางทีคำตอบมีแต่นำไปสู่คำถามอีกมากมายเนี่ย
อืม
อย่างนี้ความสุขเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ คนเรามีความสุขใน สมองเนี่ยไม่เหมือนกัน ความสุขของเรา จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่มันจะต้องมีพื้นฐานที่สำคัญอยู่ว่า หนึ่งจะต้องไม่ไปเบียดบังความ เป็นอยู่ของคนอื่น จะต้องไม่รบกวนคนอื่น ต้องไม่ คือ ไม่ใช่เฉพาะคนแต่เป็นเรื่องของธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้วย เป็นลักษณะนี้ เราคิดว่าจะเปิดร้านอยู่อีกสักประมาณ สองถึงสาม ปี แล้วคงจะ ออกไปเดินทางอีกครั้งหนึ่งที่ เป็นครั้งที่ถือว่า เราเชื่อว่าใหญ่มากเลยในชีวิต คือจะไปอยู่เม็กซิโก หรือจะไปอยู่ประเทศแถวแถวละตินอเมริกา เพราะว่าไม่เคยไปแล้วมันแพงแพง ก็จะเก็บเงินในส่วนนี้แหละ ไปอยู่ที่นู่นแล้วก็ทำงานทำนู่นทำนี่ก็ลงจากเม็กซิโกก็ลงไปเรื่อย ลงไปถึงชิลี อาจจะใช้เวลากี่ปีก็ไม่รู้แต่ว่านั่นคือสิ่งที่อยากทำ ส่วนความสุขเนี่ย มีมากน้อยเนี่ยบางทีมันบอกไม่ได้นะครับ อย่างน้อยเนี่ยมันมี แต่ว่ามากน้อยเนี่ยมันบอกไม่ได้ แล้วมันช่วยอะไรเขาไหมนะผมว่า ความสุขนี่มันก็ดีนั่นนะมากหรือน้อย ชีวิตสั้น คุณจะกอดความสุขหรือความทุกข์ คุณเลือกเอา
อืม
เมื่อคุณรู้ว่ามันคือทุกข์ ขอให้คุณรู้ว่ามันคือทุกข์ ถ้านั่นคือสุข ขอให้คุณรู้ว่ามันคือสุข ที่เหลือคุณเลือกเอา
ค่ะ
ผมว่าตรงนี้สำคัญ คุณต้องอย่าลืมว่า ธรรมชาติเนี่ย มันมีบุคลิกที่ต่างกัน ต้นไม้บางต้นทำไมถึงมีใบที่แผ่กว้างนะ ต้นไม้บางต้นทำไมใบมันเรียวต้นไม้บางต้นทำไมใบมันหนาแล้วแบบลู่อะไรเงี้ยคุณเรียนรู้จาก ต้นไม้อะ ต้นไม้ที่ใบหนาก็เพราะว่ามันต้องการน้ำเยอะหน่อยรองรับน้ำฝน
อื
ใช่ไหมฮะ
ม
ไม่ต้องการให้แดดมาลงมาที่นี่มันต้องการความชุ่มชื้นหน่อย ต้นไม้ใบเรียวเล็กไม่ต้องการน้ำมากอยู่ด้วยตัวเองได้ ต้นต้นไม้ที่ขึ้นสูงมันต้องการแดดมันถึงขึ้นสูง คือไอ้ต้นไม้พวกนี้เนี่ยมันไม่ได้ เฮ้ยเกรงใจไอ้ต้นนี้ไว้กูอยู่เตี้ยๆดีกว่าไม่มันแสดงความเป็นตัวของมันเอง ในขณะเดียวกันมันก็เคารพ สถานที่ที่มันอยู่และสถานที่ที่มันอยู่ก็เข้าใจ ใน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 ความเป็นไอ้ต้นเนี่ย
ค่ะ
ผมใช้วิธีนี้กับการไปอยู่ในแต่ละที่ผมให้ความเคารพ ผมไม่เข้าไป โวยวายไม่ทำตัวเหนืออยู่พวกเขา ผมทำตัวแบบที่ผมเป็น แล้วผมก็เป็นแบบนี้จริงๆไงมันจึงบอกว่าอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่เราเบื่อเราอะไรมันอยู่ที่เราละว่าเราอยู่ไม่ได้เราอยู่ไม่ได้ไม่ใช่เพราะว่าเรา รำคาญตรงนี้เราอาจจะรำคาญ คนที่มาอยู่ที่นี่เหมือนกันซึ่งไม่ใช่คนที่นี่อะไรเงี้ยไอ้เรื่องรำคาญไม่รำคาญมันมีอยู่เท่านั้นแหละเธออย่าไปใส่ใจมนุษย์มีเหตุผลในการเดินทางในการย้ายถิ่นในการอยู่